ความรักเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดแล้วนะที่เอาไว้ใช้ในการพัฒนาตัวเองทั้งในชีวิตจริงและก็ในโลกอนิเมะครับแน่นอนว่าความรักเนี่ยมันทำให้คนเบิกบานเสมอนั่นแหละสามารถทำให้คนเปลี่ยนไปในในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่ก็แย่ลงนะครับขึ้นอยู่กับว่าไปเจอกับใครแล้วยิ่งในโลกอนิเมะเนี่ยนะครับเราจะยิ่งเห็นได้ชัดเจนเลยกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองหลังจากที่ได้เจอกับความรักของพระเอกหรือนางเอกในเรื่องนะครับมีเธอเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันเพราะเธอเข้ามาชีวิตฉันถึงได้ดีขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะทำหัวข้อตามนี้นี่แหละนะหัวข้อก็จะชื่อว่า 7 อนิเมะเธอผู้เป็นดั่งแสงอาทิตย์ครับที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของพระเอกของเรื่องจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะครับเอาเรามาที่เรื่องแรกดีกว่านะครับเป็นเรื่องที่เธอเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเรื่องล่าสุดที่กำลังอินอยู่ในตอนนี้เลยครับนั่นก็คือ Jaku-Chara ครับ Tomozaki-kun หรือว่าชื่อไทยก็คือเกมพลิกโฉมนายกระจอกครับที่ว่ากำลังอินเพราะมันฉายอยู่ไงหรือไม่ก็เพิ่งฉายจบตอนลงคลิปนี่แหละก็เป็นเรื่องราวของพระเอกนี่แหละนะครับชายหนุ่มที่เป็นเกมเมอร์ระดับเทพนะเล่นเกมเก่งเป็นที่หนึ่งเลยเกมที่เล่นอยู่เพราะว่ามุ่งมั่นในการเล่นเกมมากแต่ว่าในชีวิตจริงของเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่คิดลบมากนะว่าชีวิตของเราเนี่ยมันก็คือเกมกากๆดีๆนี่เองก็เลยไม่ได้เล่นครับไม่ได้ต่อสู้กับชีวิตจริงเหมือนกับตอนต่อสู้ในโลกแห่งเกมจนกลายเป็นเทพจนวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็ได้มีเธอคนนี้เข้ามาในชีวิตนี่แหละเป็นหญิงสาวนางเอกของเรื่องเป็นหญิงสาวที่เป็นเกมเมอร์เหมือนกันครับในเกมนี่เป็น number two ใช่ไหมแต่ว่าทัศนคติในชีวิตจริงเนี่ยมันช่างแตกต่างจากพระเอกเหลือเกินนะครับเพราะว่าพระเอกเนี่ยเรื่อยๆเปื่อยๆไปเรื่อยใช่ไหมล่ะสนใจแต่เกมแต่ว่าเธอคนนี้เนี่ยชีวิตจริงเป็นดาวโรงเรียนเลยนะครับหน้าตาสะสวยดูแลตัวเองอย่างดีตั้งใจเรียนเด่นทั้งด้านการเรียนและก็กีฬาครับคือตรงข้ามกับพระเอกในชีวิตจริงมากทัศนคติก็ตรงข้ามมากชีวิตเนี่ยมันคือเกมเทพชัดๆเห็นไหมฉันเล่นอยู่เนี่ยซึ่งเธอคนนี้ก็ได้เข้ามานี่แหละนะครับมาเป็น life coach ให้พระเอกไงมาทำหน้าที่ให้พระเอกเนี่ยได้ลองเล่นเกมแห่งชีวิตดูครับลองเล่นดูก่อนแล้วจะรู้ว่ามันดีหรือมันกากเขาตัดสินกันตอนนั้นใช่ไหมเพราะว่ามันนัดมาเจอกับพระเอกแล้วแบบโอ้โหชีวิตจริงพระเอกมันเป็นอย่างนี้เหรอวะเนี่ยซึ่งพอได้เธอคนนี้มาเป็น life coach เนี่ยพระเอกเนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นนะครับให้การบ้านมาวันนี้ไปคุยกับคนอื่นนะแล้วก็ไปผูกมิตรกับคนนู้นคนนี้ครับคือชีวิตพระเอกที่ดีดีขึ้นมาทันทีเลยนะชอบมากครับเรื่องนี้ดีมากนะกำลังอินอยู่ด้วยก็เลยรู้สึกว่าดีมากนั่นแหละนะครับเอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่นางเอกเข้ามาเปลี่ยนชีวิตพระเอกแบบสุดๆอีกเรื่องหนึ่งนะเปลี่ยนให้มันเลิกเบียวได้สักทีครับนั่นก็คือเรื่อง เอ็น เอช เค ครับนิโยกุโซสมาคมคนหนีโลกเรื่องแห่งความเบียวเลยครับคือเรื่องนี้เนี่ยก็ตามชื่อเรื่องแหละเป็นสมาคมคนหนีโลกใช่ไหมล่ะพระเอกก็เป็นชายหนุ่มผู้หนีโลกเป็นฮิคิโคโมริไม่เข้าสังคมเก็บตัวไม่ทำอะไรเลยสักอย่างครับแถมยังเบียวมากอีกด้วยคือไปวันๆอ่ะจนวันหนึ่งเนี่ยนะครับระหว่างที่กำลังเก็บตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับคือเก็บมาจะสี่ปีถ้าไปเรียนที่จบมหาลัยแล้วอ่ะแต่ก็ได้มีเธอคนนี้เข้ามาในชีวิตซึ่งก็คือนางเอกของเรื่องนี่แหละนะเป็นหญิงสาวเด็กสาวผมสั้นถือว่าน่ารักเลยพอมาเจอกันเนี่ยก็รู้สภาพพระเอกเลยครับว่ามันเป็นอะไรก็เลยจะอาสาพาช่วยเปลี่ยนชีวิตพี่ให้เจริญขึ้นมาเอง มอบหนทางเดินใหม่ให้กับพระเอกครับเพื่อให้หลุดพ้นจากความเป็นฮิคิโคโมริที่เป็นอยู่นะจริงๆความเบียวหรือว่าความคูมันไม่ได้แย่หรอกนะมันจะแย่ตรงความเป็นฮิคิโคโมริเกตัวนั่นแหละซึ่งน้องนางเอกเนี่ยก็จะช่วยรักษาให้เองคือดีเลยนะถือว่าเป็นนางเอกที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตพระเอกมากๆอีกเรื่องนึงเลยครับถ้าเกิดไม่เข้ามาเนี่ยมันก็คงเพ้ออยู่อย่างนี้ทั้งวันนี่แหละแต่พอเธอเข้ามาเนี่ยนะครับก็ทำให้พระเอกเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนตัวเองไงจะมาโชว์เบียวให้น้องนางสาวน้อยเห็นตลอดเวลาก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะก็ต้องโชว์เท่บ้างครับก็เลยต้องเปลี่ยนชีวิตถือว่าดีนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องนึงที่บางคนอาจจะมองข้ามไปคือแนะนำเลยครับเรื่องนี้มาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเป็นเรื่องที่ความรักมันทำให้คนก้าวไปข้างหน้าจริงๆอ่ะมันต้องพัฒนาตัวเองไงนั่นก็คือดันมาจิครับมันจะผิดหรือไงถ้าอยากจะพบรักใน dungeon เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทั้งความรักและก็น้องนางเนี่ยมันเป็นแรงผลักดันให้พัฒนาจริงๆจริงไหมครับหนูเบลคุงซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องในโลกที่มีการผจญภัยนะครับมีนักผจญภัยมีเลวงเลเวลมีกิลมี family อะไรก็ว่ากันไปพระเอกของเรื่องเนี่ยแต่เดิมเนี่ยธรรมดามากนะครับเป็นนักผจญภัยตัวน้อยน่ารักนะแถมยังอยู่ใน family ไก่ๆที่อยู่ในโบสถ์ร้างไม่มีอะไรเลยครับอยู่กับท่านเทพเลี้ยงเหมือนแม่จนได้มาเจอเธอคนนี้นี่แหละนะครับได้เข้ามาช่วยเหลือตอนกำลังแย่ใช่ไหมล่ะได้นอนหนุนตักไปทีนึงพบรักใน dungeon เลยฟิวมัน romance จริงนะหลังจากนั้นก็เลยต้องพยายามครับพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อให้เข้าใกล้กับเธอคนนั้นมากขึ้นลงดันให้มากขึ้นพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นจัดการกับ monster เยอะๆเพิ่มค่าสถานะหาพรรคพวกหาคนเข้าตี้เข้า family อะไรก็ว่ากันไปมันเป็นแรงผลักดันจริงนะเธอคนนี้เนี่ยเพื่อให้เข้าใกล้ได้อีกครั้งจะได้นอนหนุนตักอีกสักทีเอาจริงผมชอบพระเอกสไตล์นี้มากนะถือว่าเป็นแนวที่โปรดปรานเลยพระเอกค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาเนี่ยกับความรักที่ผลักดันไปข้างหน้าเนี่ยมันดีนะมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นเรื่องที่น้องนางเอกเนี่ยพาพระเอกขึ้นมาจากความมืดเลยนะพากลับมาเล่นดนตรีอีกครั้งครับนั่นก็คือเรื่องชิกาสุวะคิมิโนอุโซะครับเพลงรักสองหัวใจเมษาคำโกหกคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็คือมันตรงไปตรงมาจริงนะพระเอกของเรื่องเนี่ยเป็นแต่เดิมนะเป็นหนุ่มแว่นที่ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆเปื่อยๆไปวันๆน่ะนอนจมกองโน้ตในห้องดนตรีไม่ทำอะไรสักอย่างครับตอนมาเรียนแต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อครั้งอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นคนที่จริงจังมากๆมาก่อนนะสมัยยังเด็กเลยเป็นนักเปียโนเด็กอัจฉริยะเล่นเปียโนเทพมากโดนแม่เคี่ยวเข็นเรื่องเปียโนมาตั้งแต่เด็กเลยปั้นลูกจนเล่นเปียโนเทพนะครับคือเข้มงวดมากๆคุณแม่เหมือนกับเป็นแสงสว่างหนึ่งเดียวในชีวิตนะครับทั้งชีวิตมีแค่แม่กับเปียโนแค่นั้นแหละจนวันหนึ่งคุณแม่ก็จากไปนะครับพระเอกก็ไม่สามารถเล่นเปียโนได้อีกเลยหลังจากนั้นไม่สามารถได้ยินเสียงของโน้ตเปียโนได้ครับเกิดแผลใจนั่นแหละก็เลยมีชีวิตอยู่ไปวันๆอย่างที่บอกไปตอนแรกครับจนมีเธอคนนี้นี่แหละนะครับที่เข้ามาในชีวิตหญิงสาวที่จะทำให้เขากลับมาเล่นเปียโนได้อีกครั้งเหมือนกับเป็นแสงสว่างใหม่ในชีวิตเลยไงมาจุดประกายพระเอกนะครับมาคอยพาไปงานนู่นงานนี่พาไปเล่นเปียโนอีกครั้งคือดีมากนะแม่นางของเรื่องนี้เนี่ยทำเพื่อพระเอกเยอะมากจริงมันตรงตามหัวข้อแบบสุดๆอะเธอผู้เป็นดังแสงอาทิตย์ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของพระเอกเนี่ยประทับใจนะประทับใจมากเรื่องนี้กี่ปีก็ไม่ลืมครับ ไปที่เรื่องต่อไปดีกว่านะครับอยากได้แนวโลกแฟนตาซีบ้างเอาเป็นแนวโลกแฟนตาซีที่มีน้องนางเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของพระเอกให้ดีขึ้นเอาเป็นเรื่องนี้แล้วกันแกรนเครสเซนกิครับบันทึกสงครามแกรนเคสนะคือเรื่องนี้เนี่ยเรื่องบันทึกสงครามแกรนเครสเนี่ยก็เป็นเรื่องราวในโลกเวทมนต์นะครับโลกเวทมนต์ในยุคอดีตที่จะมีพวกตัวประหลาดครับออกมาโจมตีมนุษย์ทำให้เหล่าพวกจอมเวทในเรื่องเนี่ยจะสร้างตาประทับสำหรับคนที่ครอบครองดินแดนนะเอาไว้ดูแลปกป้องชาวเมืองเผื่อมิติมันโผล่มาตรงนั้นไงจะได้จัดการได้ทันแต่ว่าพอสามารถปกป้องชาวเมืองได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเกิดดินแดนมันเกิดสงบสุขขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกผู้ปกครองเนี่ยก็มาฟัดกันเองแย่งชิงดินแดนแย่งชิงตาประทับกันมีสงครามแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันครับส่วนน้องนางเอกเนี่ยเป็นจอมเวทที่ถูกส่งไปทำสัญญากับขุนนางนะแต่ก็ไม่ค่อยอยากทำสักเท่าไหร่หรอกนะครับพอมาเจอพระเอกระหว่างทางนะเห็นพระเอกเอ้ยแม่งใช้ได้เป็น nice guy แถมมีตาประทับแล้วก็ดูน่าสนใจมีความฝันเนี่ยก็เลยตกลงปรงใจไปกับพระเอกซะเลยแต่เดิมก็ไม่ชอบขุนนางที่จะไปทำพันธสัญญาด้วยอยู่แล้วมันเลือกที่หน้าตาได้ยังไงก็ทำพันธสัญญากับพระเอกนี่แหละนะครับร่วมมือกันเพื่อทำตามความฝันครับพระเอกก็อยากจะช่วยเหลือหมู่บ้านและก็ผู้คนใช่ไหมล่ะส่วนน้องนางเนี่ยก็อยากรวบรวมตาประทับให้กลายเป็นหนึ่งจะได้ไม่ต้องรบกันอีกแล้วนำพาพระเอกเข้าไปสู่วงจรความวุ่นวายนะครับการต่อสู้แล้วก็สงครามคือดีหรือแย่ลงนะเอาเป็นว่าดีขึ้นแล้วกันเพราะว่าจากเดิมที่มันก็ไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะมีแค่ตาประทับก็ได้ยิ่งใหญ่ขึ้นหลังจากที่น้องนางเอกเข้ามาแล้วก็มีเป้าหมายจะกลายเป็นจักรพรรดิถือว่าดีขึ้นอยู่นะเสียงอ่อยแสดงว่าเริ่มไม่มั่นใจลุงนี้เลือกไวลานิสมาอาจจะดีกว่าป่ะเอาล่ะไปที่เรื่องต่อไปดีกว่านะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น้องนางเข้ามาสอนให้พระเอกเนี่ยได้รู้จักคำว่ารักว่ามันงดงามยังไงครับนั่นก็คือเรื่องทาดะคุงผู้ไม่เคยตกหลุมรักใครทั้งนั้นครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ตามชื่อเรื่องเลยทาดะคุงผู้ไม่รู้จักความรักไงก็ต้องสอนให้รู้จักความรักซะบ้างว่ามันเป็นยังไงพระเอกของเรื่องเนี่ยแต่เดิมก็เป็นชายหนุ่มสายคูๆนะใช้คำว่าแบบไม่รู้จักความรักนึกว่าแบบจะอายุเยอะแล้วไม่เคยมีความรักแม่งยังเป็นนักเรียนม.ปลายอยู่เลยแต่เขาเนี่ยก็มีความชอบนะครับชอบงานถ่ายรูปใช่ไหมเป็นชีวิตจิตใจเป็นงานอดิเรกจนวันหนึ่งก็ได้ไปเจอกับเธอคนนี้เข้าครับหญิงสาวที่เป็นสาวสวยเหมือนหลุดมาจากโลกวรรณกรรมโลกนิยายสไตล์ยุโรปเลยอะเพราะว่าแบบว่าเป็นสาวสวยผมทองน่ารักคุณหนูสูงสักใช่ไหมแถมมีนิสัยเปิ่นๆนิดๆด้วยบ้าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นโบราณใช่ไหมก็เลยมาที่ประเทศญี่ปุ่นนี่แหละพอพระเอกมาเจอเนี่ยนะครับก็ต้องถ่ายเก็บไว้เลยเพราะว่าน่ารักขนาดนี้ไม่ถ่ายไม่ได้แล้วถ้าเกิดเป็นคนชอบถ่ายรูปเนี่ยทำให้ได้ทำความรู้จักกันในยามที่ฝนพรำนะครับแล้วก็บังเอิญอีกครับที่เธอคนนี้เนี่ยจะได้มาเรียนที่โรงเรียนเดียวกับพระเอกด้วยนะโรงแรมที่พักก็อยู่ตรงข้ามกับร้านกาแฟพระเอกอีกนะคือมันช่างบังเอิญเหลือเกินนะซึ่งพอได้มาเรียนที่เดียวกันแล้วก็อยู่ใกล้กันเนี่ยก็ได้มาสานสัมพันธ์กันไงตามแบบฉบับเรื่องแนวรักๆในรั้วโรงเรียนนั่นแหละนะครับมาทำกิจกรรมกันชมรมถ่ายภาพพอได้อยู่ด้วยกันก็ได้เห็นด้านดีของกันและกันนะครับว่าทาดะคุงผู้ที่เย็นชาไม่รู้จักความรักเนี่ยก็มีด้านดีเหมือนกันมาเดี๋ยวฉันจะสอนให้เองคือดีมากนะชอบมากเรื่องนี้เปลี่ยนแปลงพระเอกไปในทางที่ดีขึ้นนะครับจนลุ่มหลงในความรักตอนหลังไปตามหาเมียที่ต่างแดนน่ะ เอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่นางเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของพระเอกให้ดีดีขึ้นนะครับ จากเดิมที่พระเอกเป็นกุ้ยใช่ไหมล่ะ ให้เข้ามาอยู่กับล่องกับลอยมากขึ้นนั่นก็คือเรื่องโทนาริโนะไคบาสึคุงครับ หวานใจในตัวป่วน เรื่องเก่าในระดับหนึ่งนะ แต่ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ภาพมันดูไม่เก่ามาก มันมีความดีในแบบของมันอยู่ก็เป็นเรื่องราวของน้องนางเอกนี่แหละนะครับ หญิงสาวผมแกะสองข้างที่เป็นพวกบ้าเรียนแบบสุดหัวใจนะคลั่งไคล้ในการเรียนมาก แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยชีวิตที่แสนจะคลั่งไคล้ในการเรียนสงบสุขเนี่ยจะเกิดความวุ่นวายครับเพราะว่าครูประจำชั้นก็มาวานให้เธอคนนี้เนี่ยเอาเอกสารไปส่งให้กับพระเอกที่เป็นเด็กเกเรประจำห้องครับมันทำตัวเกเรไม่ยอมมาเรียนไงมาเรียนวันแรกก็ตีเขาโดนพักการเรียน ซึ่งน้องนางเอกเนี่ยก็ต้องมาส่งให้ครับพอมาเจอกับพระเอกก็ได้มาทำความรู้จักกันเหมือนเดิมมาทำความรู้จักกันแล้วแต่เดิมพระเอกมันก็เป็นพวกเพื่อนน้อยอยู่แล้วด้วยไงอยากมีเพื่อนสุดหัวใจนะครับเพื่อนที่อยู่รอบๆตัวก็มีแต่พวกไม่ดีทั้งนั้นพากันไปเป็นนักเลงพอได้รู้จักกับน้องนางเอกที่มาทำเพื่อตัวเองนิดๆหน่อยๆก็ตามติดเลยครับตั้งใจมาเรียนกับน้องนางเอกมาเป็นเพื่อนกันครับหลังจากนั้นก็ค่อยพัฒนาไปเป็นมากกว่าเพื่อนนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเท่านี้แล้วกันบ๊ายบาย